แล้วก็ต่อมาเนี่ยพอรู้จักบวกกับคูณเราจะนิยาม นิยามเพิ่มนะ อันนี้กลายเป็นนิยามเพิ่มมาอีกอันนะว่า นิยามการลบว่า a ลบ b คืออะไร แสดงว่าลบเนี่ย ลบก็จะเป็น binary operation เหมือนกันนะ คือเราเอาจำนวนจริงมาลบกันได้ ใช่ไหม โดยโดยนิยามการลบคืออะไร เอาเอาจำนวนจริงสองตัวมาลบกันเนี่ย a ลบ b ก็คือหมายถึงว่า ก็คือ a บวกกับลบ b นั้นมันนิยามเฉยๆเนาะมันก็เลยอาจจะดูแบบทำไมนิยามแค่นี้ก็มันก็แค่นี้แหละนะเอา a ลบ b คือ a บวกกับลบ b อ่ะตรงนี้นี่เรารู้จักแล้วก็บวกเรารู้จักแล้ว ลบ b เราก็รู้จักแล้วคือ inverse การบวกของ b นะอันดังนี้เป็นจำนวนจริงอันหนึ่งอันนี้ก็จำนวนจริงอันหนึ่งแล้วก็มาบวกกันได้ แสดงว่าเวลาเอาจำนวนจริงสองตัวลบกันก็เป็นจำนวนจริงนะแล้วก็เป็น binary operation ได้ตามนี้ นิยามการลบเสร็จแล้วก็เลยรู้จักการลบต่อมาก็มานิยามการหารใช่ไหม ว่านิยามหารคืออะไรนะ ก็คือแต่ว่าอันนี้มันเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะเราไม่ได้หารด้วยศูนย์นะเราไม่ได้หารด้วยศูนย์เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนิยามจากการคูณ งั้นผมลบศูนย์ตรงนี้ทิ้งตัวหนึ่ง นะ ก็คือเวลา a หารด้วย b หรือว่าเขียน a ส่วน b ก็แล้วแต่เนี่ยนิยามก็คือเอา a คูณกับ b inverse อันนี้มันสำคัญตรงที่ไอ้ตัวที่สองเลยนะ ต้องไม่เอาศูนย์เพราะว่าผมจะนิยามจากการคูณด้วย inverse ตรงนี้เรารู้จักจำนวนจริงตัวหนึ่ง แล้วก็ b เนี่ยถ้า b ไม่เป็นศูนย์ b inverse การคูณ นะก็เลยก็เลยต้องอย่างนี้นะ b ดังนั้นไม่มีการหารด้วยศูนย์ทำไมไม่มีเพราะไม่นิยามไม่ได้นิยามการหารด้วยศูนย์ เพราะเวลานิยามการหารเรานิยามจาก inverse การคูณและศูนย์ไม่มี inverse การคูณก็เลยไม่ได้นิยามการหารด้วยศูนย์นั่นเองนะก็เลยเป็นแบบนี้นะ ก็รู้จักการลบกับการหารแล้วมันก็เลยมีการเท่ากัน บวกลบคูณหารแบบสมัยมต้นมปลายมต้นอยู่ นะจบประถมจบมต้น โอเคแล้วก็ a กำลัง n เริ่มมีอะไรเลขชี้กำลังก็ยังอยู่มต้นอยู่เนาะ เออแล้วแล้วแล้วถ้าเรียน exponential function ก็มปลายใช่ไหมเออ เนาะเออเราก็นิยามว่า a กำลัง n คือ a คูณกัน n ตัวเนี่ยนะ แล้วก็ถ้า a ไม่เท่ากับศูนย์นิยามว่า a กำลังศูนย์เป็นหนึ่งนะ แล้วก็ถ้าเป็นเต็มลบล่ะ a กำลัง n เท่ากับหนึ่งส่วน a ยกกำลังลบ n เป็นต้นนะอ่าเรียบร้อย แล้วพอมีการลบกับการหารเนี่ยมันก็จะมีสมบัติที่เทียบกับการลบการหารได้การบวกการคูณได้เช่น เมื่อก่อนเนี่ยเคยแจกแจงการบวก นะจะตามสัจพจน์อันนี้สัจพจน์เนาะ แล้วแล้วมันก็นี่จะกลายเป็นทฤษฎีบทเนาะเพราะว่าเรามาตั้งเพิ่มทีหลัง ว่ามันก็แจกการลบได้เหมือนกันอะไรเงี้ยนะก็มีสมบัติอะไรต่างๆที่เดี๋ยวผมจะ ไป list มาใส่ให้นะแต่ตอนนี้รู้จักนิยามแล้วเรากวาดเสร็จเรียบร้อยรู้จักบวกลบคูณหารของจำนวนจริงแล้วแล้วก็มารู้จักอสมการเสียทีว่ามันมาจากไหน นะอสมการนี่เข้าเรื่องแล้วนะ อ่ะโอเคใช้เวลาเข้าเรื่องตั้งสี่สิบนาทีนะแต่ในที่สุดเราก็เข้าเรื่องคอร์สนี้ได้ ดังนั้นเดี๋ยวผมก็ จะช้าลง <laughs> เพราะว่า ได้เวลาเข้าเรื่องแล้ว ตะกี้ตะกี้ตะกี้เร็วเพราะไม่ไม่ไม่ได้จะใช้จริงนะอันนั้นเป็นเกริ่นนำ อ่าผมเก็บอันนี้ไว้ก่อนดีกว่ากระดานนี้ผมเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะช้าลงแล้ว เดี๋ยวต้องต้องพยายามเดินช้าๆก่อนนะ <laughs> จะได้รู้ว่าจะสอนช้า กำลังปรับเวลาอยู่ มามาเมืองไทยต้องเดินช้าลงถ้าเดินถ้าเดินคนอื่นนะ ไปหนึ่งนะ พยายามจะทำตัวช้าอยู่เลยเลยเลยนึกไม่ออกเลยเดี๋ยวแป๊บนึงจะทำอะไรนะจะแนะนำเรื่องอสมการ อ่ะ รู้จักบวกลบคูณหารแล้วแล้วก็รู้จักสัจพจน์ในจำนวนจริงเบื้องต้นแล้ว มารู้มารู้จักสัจพจน์ของระบบจำนวนจริงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอสมการ อันนี้ก็ยังเป็นสัจพจน์นะ อ่าก่อนนั้นก่อนนั้นก่อนหน้านี้เขาเรียกว่า field axiom เดี๋ยวบอกบอกชื่อก่อนนะเขาเรียกว่า field axiom นะไอ้ไอ้บวกกับคูณเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่า field axiom โอเคนี่ก็แล้วกันนะไอ้ที่สมบัติการเปลี่ยนกลุ่ม การสลับที่มีเอกลักษณ์แล้วก็มีส่วนอะไรต่างๆนะแล้วก็การแจกแจงนะนะอันนั้นคือเกี่ยวกับ field ดังนั้นที่ที่ผมทบทวนไปทั้งหมดเมื่อกี้ของมอต้นเนี่ยของ มอต้นมอปลายอะไรเนี่ยนะเกี่ยวกับการเท่ากันการบวกลบคูณหารเนี่ย เดี๋ยวเราอาจจะได้เรียนอีกทีตอนเรียนพวก linear algebra หรือ abstract algebra นี้เป็นต้นนะ แล้วต่อมามันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า axiom ที่เป็น order order field axiom คือหมายถึงว่าอาจจะไม่ใช่ R ก็ได้ถ้าเราเรียนในคอร์ส abstract algebra หรือว่าคอร์สอื่นๆทาง ที่เป็นทำนองเดียวกับ abstract algebra เนี่ยมันก็มีคำว่า order field ขึ้นมา ก็คือซึ่งซึ่งแปลงเป็นเฉพาะใน R นะเราจะทำเฉพาะใน R เราไม่ได้ทำ abstract algebra ก็คืออย่างนี้นะ เดี๋ยวนะ อันนี้อันนี้ผมพยายามจะช้าอยู่นะ ดังนั้นตรงนี้ถ้าผมเร็วไป รีบท้วงนะเพราะอันนี้เข้าเรื่องแล้วนะ ต้องต้องรู้เรื่องนะส่วนนี้นี่ต้องจดให้ทันนะคือในระบบจำนวนจริงเนี่ย ด้วย axiom ของตรงนี้นะที่เรากำลังจะตั้งเนี่ยมันจะมีอันนี้ this นะ จะมีเซตที่เรียกว่า R บวก นะเป็นสับเซตของ R นะ เดี๋ยวผมให้ R อันนี้อันนี้เริ่มจดได้แล้วนะ อันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอัปเดตในในชีตอีกทีแต่นี้เริ่มจดได้นะ ก็คือก็คือเป็น axiom ที่เรียกว่า order field axiom นะ ว่าในระบบจำนวนจริงเนี่ย มันจะมีเซตอันหนึ่งที่เรียกว่าเซตของ R บวก ยังไม่รู้ว่าคืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวตอนหลังจะรู้ว่าคือใครรู้ไว้ก่อนก็คือสัญลักษณ์ของเซตของจำนวนจริงบวกใช่ไหมเออก็คือเราจะเรียกเราเราเราจะมีเซตหนึ่ง นะเซตหนึ่งที่ที่มีสมบัติดังนี้อันแรกก็คือว่า ถ้า เรามี เราหยิบสองตัวใดๆในเซตนี้มานะบวกกันจะต้องอยู่ในเซตนี้นะสมบัติปิดการบวก แล้วก็ถ้าเราหยิบสองตัวใดๆในเซตนี้มา แล้วเอามาคูณกัน จะต้องยังอยู่ในเซตนี้ นะแล้วก็อันที่สาม อันนี้เดี๋ยวผมเขียนภาษาไทยก่อนนะเดี๋ยวเขียนภาษาอังกฤษแล้วพวกเราจะงงนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ R เฉยนะอันนี้นี่ R บวกนะเอาเอาตัวใน R บวกมาบวกกันต้องอยู่ใน R บวกเอาตัวใน R บวกมาคูณกันต้องยังอยู่ใน R บวกแล้วก็สำหรับทุก A ที่เป็นจริง ตัวใหญ่เนี่ย นะ อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นจริงเพียงอย่างเดียวเนี่ยสมบัติไตรวิภาคเนี่ย trichotomy law เนี่ยนะหรือ trigonometry trichotomy law เนี่ย ที่เราเรียนสมัยเด็กๆก็คือมันจะต้องจริงแค่ a เท่ากับศูนย์หรือ a อยู่ใน r บวก หรือลบ a อยู่ใน r บวก นะ อย่างใดอย่างหนึ่งเพียงอย่างเดียวเนาะ แต่ถ้าภาษาอังกฤษก็ exactly one of the following holds เนี่ยนะเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนภาษาไทยไปก่อนเนาะเพราะว่า ถ้ามันยากไปผมกลัวพวกเรายังยังไม่ไม่ถนัดนะอย่างใดอย่างหนึ่ง และอย่างใดอย่างหนึ่งนะลายมือพยายามจะเขียนตัวใหญ่นะจะได้อ่านง่ายอย่างใดอย่างหนึ่งเพียงอย่างเดียวนะ เพียงอย่างเดียว นะ ถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยมันมันจะเขียนตรงนี้นะว่า exactly one of the following นะสามเนี่ยโหนะเป็นจริง นะก็คือมีอย่างจริงอย่างใดอย่างหนึ่งเพียงอย่างเดียว อันนี้ก็ถ้าสมัยเด็กๆก็คือสมบัติไตรวิภาคภาษาอังกฤษก็คืออ่า tri trichotomy law นะ หรือ trichotomy property อันนี้นี่อันนี้ก็ close เนาะ สมบัติปิดการบวกสมบัติปิดการคูณขอเขียนย่อๆแค่นี้นะ อ่ะนี่นี่คือจุดเริ่มต้นของ อสมการดังนั้นอสมการมาจากไหนก็คือมาจาก axiom ของระบบจำนวนจริงเหมือนกันนะว่า คืออะไรแล้วแล้วพอรู้จักเซตนี้พอมีเซตนี้ปุ๊บเพื่อความง่ายไม่อยากเขียนเป็น R บวกก็เลยมาตั้งเป็นเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะนิยามเพิ่มว่า definition นะว่าเราเขียนว่า A มากกว่า B จะหมายถึงว่า เฮ้ยเดี๋ยวขอโทษขอโทษยังยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวทีทีละขั้น A มากกว่าศูนย์ มีความหมายเดียวกับ A อยู่ใน R บวก A น้อยกว่าศูนย์ มีความหมายเดียวกับ ลบ A อยู่ใน R บวก R บวกรู้จักมาจาก axiom และรู้จักมากกว่าศูนย์มาจากไหนว่า A มากกว่าศูนย์มันคืออะไรมาจากนิยามว่า A มากกว่าศูนย์หมายถึง A อยู่ใน R บวก A น้อยกว่าศูนย์ มาจากไหน ก็มาจาก axiom ว่าหมายถึงลบ A อยู่ใน R บวก นะดังนั้นการบวก การเป็นบวกหรือการเป็นลบของจำนวนจริงเนี่ย มาจากนิยาม และโยงไปกับ นิยามมาจาก axiom ว่า R บวกมี R บวกแบบนี้ อ่า แล้วก็ จำนวนจริงสองตัว A มากกว่า B หมายถึง A ลบ B มากกว่าศูนย์ A มากกว่า B ตอนแรกยังไม่รู้จักแต่ตอนพอให้นิยามรู้จักแล้วเพราะอะไรเราจะบอกว่า A มากกว่า B หมายถึงอะไรก็คือเอา A ลบด้วย B รู้จักลบไปแล้วลบคือการบวกด้วย inverse อันนี้รู้จักไปแล้ว แล้วก็รู้จักไปแล้วว่ามากกว่าศูนย์คืออะไรก็คือ A ลบ B ต้องอยู่ใน R บวกนะนะเขียนแบบคือ A ลบ B อยู่ใน R บวก อ่ะก็เลยรู้จักว่า A มากกว่า B คืออะไร ต่อมา A น้อยกว่า B คืออะไร แปลว่าอะไร A น้อยกว่า B แปลว่า B มากกว่า A อย่างนี้ก็ได้นะ A น้อยกว่า B คือ B มากกว่า A คือนิยามมากกว่าเรียบร้อยแล้วดังนั้น A น้อยกว่า B ไม่รู้จักเหรอก็แปลว่า B มากกว่า A ไง B มากกว่า A ก็รู้จักแล้ว ว่าหมายถึง B ลบ A มากกว่าศูนย์เพราะว่า B ลบ A อยู่ใน R บวกงั้นจะเขียนเป็น B มากกว่า A ก็ได้ หรือจะเขียนเป็น B ลบ A มากกว่าศูนย์ก็ได้หรือจะเขียนเป็น B ลบ A อยู่ใน R บวกก็ได้ทุกอย่างมาจากนิยามทั้งหมด ใช้นิยามไหนก็ได้ นะดังนั้นตรงนี้มาจากนิยาม โดยที่ยังไม่ต้องพิสูจน์อะไรทั้งนั้น แล้วก็ เดี๋ยวผมลบกระดานไหนดีขอเล็งก่อนนะระหว่างผมเล็งก็พวกเราจดไปเพราะผมจะพยายามช้าลงแล้วเพราะมันเป็นสมการแล้ว ให้เวลาจดดีกว่านะเผื่อนักเรียนจะถามอะไร ให้เวลาจดหนึ่งนาทีนะ ใครใครจดช้าพยายามตามผมไม่ทันนะเพราะว่า อันนี้นี่คือ speed ปกติแล้วนะ คงไม่ได้ช้าลงกว่านี้แล้วนะ ดังนั้นต้องตามให้ทัน ผมกะว่าเดี๋ยวผมคงลบกระดานนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าอันนี้คือของ ยังไม่เกี่ยวกับสมการไงแต่เป็นทบทวนอะว่าระบบของจำนวนจริงมันเริ่มจากเซตของจำนวนจริงแล้วก็ สัจพจน์การเท่ากันสัจพจน์การบวกการคูณนิยามของลบ นิยามของหาร แล้วก็มาเข้าสมการแล้ว นะเออ ดังนั้นผมจะลบตรงนี้แล้วกันแล้วผมก็สอนต่อเลยนะ ใครใครจดเสร็จเร็วก็นั่งฟังผมไปใครจดช้ารีบจดยิกยิกยิกเลยนะ รีบฝึกมือให้เร็วเลย เดี๋ยวเนื้อหาเรายังมีเยอะนะ แล้วก็ตอนที่ผมขาดไปเพราะกลับจากญี่ปุ่นไม่ทันก็เดี๋ยวเดี๋ยวผม หาเวลาสอนชดเชยให้ซึ่งที่บอกไปนะก็อาจจะเป็นสอนออนไลน์เอาจะได้เราจะได้ไม่ต้องหาห้องใหม่ แต่แต่ตอนเรียนการการเรียนหลักนี่คือเราเรียนที่นี่อยู่แล้วนะ อ๋อลืมบอกไปห้องเราใช้ห้องนี้ตลอดแล้วนะห้องหนึ่งสองสี่ศูนย์เนาะไม่ต้องเปลี่ยนเป็นหนึ่งห้องห้องหนึ่งสองสี่หนึ่งแล้วนะเออผมผมเปลี่ยนเป็นห้องนี้ตลอดละทั้งสองวันตอนแรกมันมันสลับหนึ่งสองสี่ศูนย์ หนึ่งสองสี่หนึ่งผมก็ ขอเปลี่ยนเป็นห้องนี้ทั้งสองวันไปเลยนะ อ่ะ นิยามต่อนิยามต่อ รู้จัก A มากกว่า B กับ A น้อยกว่า B แล้วมันก็จะมีอะไรอีกที่ที่เราใช้ประจำคือ A มากกว่าเท่า B คืออะไร ก็ตามคำอ่านก็คือหมายถึง A มากกว่า B หรือ A A เท่ากับ B นะ แล้วก็มี A น้อยกว่าเท่ากับ B ก็คือ A น้อยเอ้ยศูนย์ทำไมเนี่ยนะโทษครับ เขียนเร็วไปหน่อย นี้เป็นต้นนะมีมากกว่าน้อยกว่ามากกว่าเท่ากับน้อยกว่าเท่ากับ ตอนมากกว่าเท่ากับยังไม่รู้ก็แปลว่าอะไรก็คือมากกว่ารู้จักแล้วใช่ไหม A มากกว่า B A เท่ากับ B ก็รู้จักแล้วสัญพจน์กันเท่ากัน เชื่อมด้วยหรือก็เป็นแบบภาษาธรรมดาอย่างนี้เป็นต้นนะอ่ารู้จักแล้ว แล้วก็จะมีสัญลักษณ์เป็นเชนอย่างเงี้ยนะที่ประเภท A มากกว่า B มากกว่า C คืออะไรอย่างเงี้ยก็ หมายถึงว่า A มากกว่า B และ B มากกว่า C คือเชื่อมด้วยและตรงนี้ มันก็จะอาจจะมีแบบว่ามากกว่าเท่ากับสองที่อย่างเงี้ยเนาะ ก็ก็ตีความไปตามปกติเนาะ เนี่ยนะ มันอาจจะมีปนกันบ้างก็ มันก็นิยามเท่านั้นแหละนะ เนี่ยก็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 คงชินเนาะ ไม่ไม่น่าจะต้องอะไรมากนะ นี้เป็นต้นนะประมาณเนี้ยนะ ครบหรือยัง น้อยกว่าก็ใส่ไปเนาะ แต่ถ้าเฉพาะมากกว่ากับมากกว่าเท่ากับตรงนี้ถือว่าครบแล้วเพราะอะไร เรียน combinatoric ยังมีตำแหน่งสองตำแหน่งนะใส่มากกว่าหรือมากกว่าเท่ากับแต่ละตำแหน่งมีสอง choice นะสองตำแหน่งสอง choice สอง choice สองคูณสองเป็นสี่ผมมีสี่อันแสดงครบแล้ว นะนี้เป็นต้นนะเออแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมไปพูดถึงน้อยกว่าด้วยเนี่ยมันก็ list ไปอีกสี่อันเนี่ยนะ อ๋อแต่แต่เราไม่เขียนนี้เนาะเราเราไม่ไม่ได้เขียนนี้นะ อันนี้นี่เดี๋ยวมันงงเกิน <laughs> A มากกว่า B และ B น้อยกว่า C อะไรเงี้ยนะอันนี้อันนี้มันงงเกินเราเราไม่เขียนนะ เออ เราเรามากก็มากน้อยก็น้อยนะเรียงไป จะเท่าไม่เท่าก็ว่ามา ต้นนะอ่ะจบนิยาม เรารู้จักแล้วอสมการคืออะไร นะก็คือมาจาก axiom ของ ระบบจำนวนจริงที่เรียกว่า order field axiom แล้วเราก็มีนิยามว่า เป็นบวกคืออะไรลบเป็นลบคืออะไร A มากกว่า B A น้อยกว่า B คืออะไรนะ แล้วหลังจากนั้น ก็จะ มันก็ตอนนี้ผมผมอยู่ที่ ช่องเนี่ยสมบัติเชิงอันดับนะนะคือสัจพจน์เชิงอันดับ order order axiom นะของ R นะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนภาษาอังกฤษให้หมดแล้วกันนะตรงนี้แจกภาษาไทยให้ก่อนนะ เป็นการ ล่อลวงว่าอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ <laughs> ก็ หวังว่าคง ไม่ทำให้ ตกใจจนไม่อยากเรียนนะว่าง่ายไปยากไปอะไรเงี้ยนะ นะเราเรียนได้แหละนะเรียนได้หมดแหละมีทั้งสองสไตล์ทั้งคำนวณทั้งพิสูจน์ ก็น่าจะชอบแหละนะ โอเค อ๋อตรงนี้เนี่ยลืมบอกไปแล้วว่าพอรู้จักนิยามพวกนี้เนี่ยมันก็จะเขียน axiom ตรงนี้ได้อีกแบบหนึ่ง ในเวอร์ชันของนิยามก็คือว่าอะไรแทนที่จะบอกว่าอยู่ใน R บวกมันความหมายเดียวกับมากศูนย์ใช่ไหมมันก็อาจจะจำง่ายๆว่าอะไรนะแบบที่เราจำสมัยเด็กๆได้ว่าเวลาเอาตัวบวกสองตัวมามาบวกกันก็ยังบวก นะเป็นบวกเอาตัวที่มากกว่าศูนย์สองอันมาคูณกันก็ยังมากกว่าศูนย์ ดังนั้นถ้าเอาจำนวนบวกคูณกัน แล้วยังเป็นบวกอันนี้คือ axiom นะแต่ถ้าเอาลบคูณลบ ที่เราท่องลบคูณลบเป็นบวก <laughs> อันนั้นค่อยไปพิสูจน์ทีหลังเนาะแต่บวกคูณบวกได้บวกอยู่แล้วตาม axiom นะบวกคูณลบอ่ะบวกคูณลบได้ลบเนี่ยที่ที่เราสมัยท่องสมัยเด็กเนาะบวกคูณบวกได้บวกบวกคูณลบได้ลบ ลบคูณบวกได้ลบลบคูณลบได้บวกเลยนะอ่ะพอท่องเสร็จปุ๊บเป็นไง ท่องเสร็จปุ๊บนะ ใช้แก้สมการได้ละเนอะอ่ะดังนั้นพอ เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวนะอ๋อหน้าสุดท้ายแล้วเนี่ย อุ้ยจะสอนหมด ก่อนหมดเวลาไหมเนี่ยไม่เป็นไรถ้ามันหมดก่อนชีตนี้ก็เป็นไง ผมก็ให้ตัวอย่างนะ <laughs> ให้ตัวอย่างเหมือน เหมือนสมัยเรียนมต้นมปลายไงมันจะมีตัวอย่างแก้สมการแก้สมการเนาะเออนั่นมันก็จะเข้าเนื้อหา ที่ที่เราน่าจะคุ้นเคย แต่ลืมสำหรับบางคน <laughs> ลืมก็เรียนใหม่นะไม่ลืมก็ดีเลยได้เปรียบนะเออ โอเคอ่ะ ก็ดังนั้นเราอยู่หน้าสุดท้ายแล้ว แล้วตอนนี้เนี่ย ผมจบข้างบนหมดแล้วครึ่งหน้า ดังนั้นก็จะมาอยู่ทฤษฎีบทสี่ซึ่งเป็นทฤษฎีบทเกี่ยวกับอสมการ ดังนั้นพิสูจน์หน่อยแล้วกันเนาะเออพิสูจน์หน่อยแล้วกันว่าเราจะพิสูจน์ทฤษฎีบทสี่ยังไง ทั้งทั้งที่เราก็เคยพิสูจน์มาแล้วใช่ไหม <laughs> ในฟิต Math หรือเปล่าแต่เราอาจจะลืมดังนั้นพิสูจน์ใหม่เพราะอันนี้เป็นคอร์สอสมการเราก็ทบทวนใหม่เลยแล้วกันนะเออ อ่าดังนั้นก็ ขอเริ่มเลย มาเริ่มการพิสูจน์ทฤษฎีบทที่สี่ แล้วถ้ายังไม่หมดเวลาก็มาแก้สมการแบบม.ปลายกัน โอเค เริ่ม เริ่มดูตามชีตไปนะ <coughs> เอ่อ ที่บทที่สี่นะครับก็ให้ A B C ให้ A B C D เป็นจำนวนจริงใดๆนะแล้วก็มีพิสูจน์หลายข้อเลยนะผมก็เริ่มไปนะตอนนี้ผมให้ A B C D เป็นจำนวนจริงใดๆมาแล้วนะ A B C D เป็นจำนวนจริงใดๆมาเรียบร้อยแล้วแล้วเราจะพิสูจน์สมบัติดังต่อไปนี้เนาะสมบัติข้อแรกนะครับ อ่า ถ้า A มากกว่า B และ B มากกว่า C แล้วเราต้องพิสูจน์ว่า A มากกว่า C คล้ายๆบอกว่าสมบัติ A มากกว่านี่มีสมบัติถ่ายทอดใช่ไหมอ่ามากกว่าเนี่ย พอพอนิยามเสร็จปุ๊บเราก็เห็นว่ามากกว่าเป็นอะไร ถ้าพูดเป็นภาษาฟินเนี่ยคือ relation อย่างหนึ่งบน R ใช่ไหมเนี่ยอันนี้นี่ A R B ไงและ B R C แล้ว A R C นะเออนี่สมบัติการถ่ายทอดนะ อืม แต่แต่ไม่มี A มากกว่า A นะไม่มีสมบัติสะท้อนนะเออไม่มี A มากกว่า A นะ แต่ถ้ามากกว่าเท่ากับมีสมบัติสะท้อนอย่างเป็นต้นนะไม่เป็นไรมาพิสูจน์นี่กัน อ่ะพูดซะหน่อยพิสูจน์อันแรกกัน อันนั้นผมก็เริ่มด้วยการสมมติตรงนี้เนาะหาแป้งซูมนะ assume that A มากกว่า B and B มากกว่า C อ่ะ พิสูจน์ท่าแล้วนะทบทวนซะหน่อยนะก็สมมติตัวนี้แล้วเดี๋ยวบรรทัดสุดท้ายเราต้องได้ให้ให้ได้ว่า A มากกว่า C นะ อ่ะ ก็ใช้ใช้นิยามก่อนก็ได้นะว่า เอ่อ A มากกว่า B นิยามคืออะไรนะคือ A ลบด้วย B แล้วมากกว่าศูนย์ B มากกว่า C ก็คือ B ลบด้วย C แล้วมากกว่าศูนย์ ใช่ไหมเออ แล้วก็ เราใช้สมบัติ การบวกของตัวที่มากกว่าศูนย์ว่าอะไรนะเวลามีตัวบวกสองตัวเอามาบวกกันหรือเอามาคูณกันก็ยังได้ตัวบวกงั้นผมมีตัวบวกสองตัว ผมก็เอามาบวกกันเลยได้เลยใช่ไหมเออ then A ลบ B บวกกับ B ลบ C เนี่ยต้องมากกว่าศูนย์ โดยตอนแรกผมอาจจะใส่วงเล็บก่อนนะตรงนี้แต่ว่าผมก็รู้ว่าการบวกเนี่ย มีสมบัติ การเปลี่ยนกลุ่มนะผมก็ไม่ต้องใส่วงเล็บก็ได้เนาะ แล้วก็ A ลบ A ลบ B คืออะไรนะ คือการบวกด้วย inverse อย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้เนาะ เออมากกว่าศูนย์ลืมลืมเขียน แล้วก็อ่าอันนี้นี่ผมก็เปลี่ยนกลุ่มอะไรจับคู่อะไรได้ตามปกติผมก็จับคู่ตัวนี้กับตัวนี้แล้วผมรู้ว่า b กับลบ b เป็นเออลบ b เป็น inverse ของตัวนี้ใน inverse การบวกดังนั้นเวลาบวกกันก็ได้ศูนย์ งั้นพอผมจับคู่ปุ๊บ ผมก็ออกมาเป็นอย่างนี้ แล้วจะจับคู่ตรงกลางเนี่ยนะ แล้วผมรู้ว่าศูนย์คือเอกลักษณ์การบวกนั้นบวกบวกอะไรก็ได้ตัวนั้น นั้น a บวกศูนย์ก็ได้ a นี่ a บวกลบ c คือ a ลบ c และนิยาม a ลบ c มากกว่าศูนย์คือ a มากกว่า c มันก็จะได้ ตามต้องการเนี่ยก็จบการพิสูจน์กันอันนั้นจะเห็นว่าก็คือ พิสูจน์ได้นะพิสูจน์มาจากอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะ ใช้ทุกบรรทัดแหละเนาะ แล้วก็ เออผมถามก่อน อยากเก็บคะแนนการพิสูจน์แบบนี้อยู่ไหมหรือไม่ต้อง ไม่ไม่ต้องก็ได้นะที่ผมบอกไปว่าเดี๋ยวถึงเวลาเราก็แก้สมการแก้สมการไปเลย แบบตอนมต้นมปลายแล้วเก็บคะแนนตรงนั้นไป แล้วเดี๋ยว part สองค่อยไปฝึกพิสูจน์ ตามสไตล์การแข่งขันคณิตศาสตร์โอลิมปิกอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันนะเออไม่ไม่ได้ต้องพิสูจน์นี้เป็นอันนี้คือการทบทวนเฉยก็ได้นี่เป็นต้น หรือใครชอบจังนะก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่การบ้านไปแล้วคุณก็ไม่ต้องทำก็ได้ไงที่ผมบอกไปนะการบ้านทั้งเทอมเนี่ยมันอาจจะมีเป็นร้อยข้อก็ได้ ยังไงคุณเลือกทำแค่ยี่สิบข้อพอละนะส่งเมื่อไหร่ก็ส่งนะไม่ไม่ไม่ ไม่ได้กำหนดส่งด้วยนะส่งภายในเทอมนี้นะ จะจะเก็บคะแนนแล้วจะสอบแล้วนะก็มาส่งอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน นะ อ่ะมาดูข้อสองหน่อย จะจะถามไหมจะถามไหม ถามไหม จะอ๋อไม่ไม่ได้ถามนะ อ่ะมาดูข้อสองนะ ถ้าข้อสองนี่มันเป็นการบวกเข้าด้วยสิ่งที่เท่ากันนะ อ่าจะพิสูจน์ได้ไหมเนี่ยเออ อ่าคืออย่างนี้ เราเราก็ทำไปตาม Print Math นะอย่าเพิ่งคิดมากนะรู้นะ ก็ assume A มากกว่า B ไปก่อนเนาะ แล้วก็ใช้นิยามอีกนะว่ามาก A มากกว่า B คือ A ลบ B มากกว่าศูนย์ แล้วก็ ก็ไปเล็งไปว่าทำยังไงดีให้มันเกิด A บวก C กับ B บวก C เราก็ทำอย่างนี้ไปนะว่า บวก C บวกกับลบ C ลบ C เนี่ย มันยังได้อยู่ดีเพราะอะไรนะรู้ว่าบวกด้วยศูนย์ก็ได้ตัวเดิมคือตัวเดิมมากกว่าศูนย์ ตัวเดิมก็มากกว่าศูนย์ใช่ไหม หมายถึงตัวเดิมมากกว่าศูนย์ไอ้ตัวเดิมเนี่ยอันนี้พอนี้คือศูนย์ศูนย์บวกตัวนี้ก็ได้ตัวนี้แหละมันก็คือตัวเดียวกันงั้นตัวนี้มากศูนย์ไอ้ตัวเดียวกันมันก็ต้องมากกว่าศูนย์เลยก็ไม่ได้ต้องพิสูจน์อะไรเพิ่มเนาะก็เด่นต่อได้เลย แล้วก็ นี่ไงครับแล้วแล้วแล้วผมก็มองอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เขียนเป็นอย่างนี้ก่อนนะเป็นบวกให้หมดก่อนนะ เพราะเพราะว่ายังไงการบวกมีสมบัติสลับที่ผมก็สลับที่เปลี่ยนกลุ่มอะไรตามใจชอบผมก็เอา A กับ C มาจับคู่กันมันจะได้มีตรงนี้ ถูกไหมเออนะ อย่างนี้เออ อันนี้ผมได้ A บวก C มาแล้ว แล้วก็ อันนี้เนี่ยมันเป็นสมบัติอีกอันหนึ่งที่ ที่ เกี่ยวกับสมบัติการแจกแจงอ่ะที่ที่ผมบอกไปว่ามันมันมันอย่างนี้ได้ อย่างเงี้ยเนาะอย่างเงี้ยนั้นตรงนี้ผมมองว่า inverse การบวกของ b เนี่ยมันมันก็เท่ากับเอาลบหนึ่งคูณ b ดังนั้นมีลบหนึ่งสองอันผมก็มองเป็นการแจกแจงผมดึงลบหนึ่งออกมานะมันก็จะเป็น อย่างเงี้ยนะ นะ และนี่คือบวกด้วยลบหนึ่งคูณตัวนี้ลบหนึ่งคูณตัวนี้ก็คือบวก บวกด้วย inverse การบวกของตัวนี้ซึ่งก็คือลบ อย่างนี้เป็นต้นนะแล้วก็พอสองสองวงเล็บลบกันมากกว่าศูนย์ก็คือแสดงว่าวงเล็บแรกมากกว่าวงเล็บที่สอง มันก็เลยเป็น อ่าตนะนะสำหรับข้อที่สองนะ ก็จบการพิสูจน์ข้อสองนะทบทวนการพิสูจน์ไปแล้วกันเนาะ วันแรกนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยากเกินไปนะเดี๋ยวนักเรียน ไม่อยากเรียนนะ <laughs> ใครรู้สึกง่ายเกินไปเดี๋ยวเดี๋ยวรอ อีกสักสัปดาห์สองสัปดาห์ก็จะเริ่มมีเนื้อหาให้แก้สมการแก้สมการมากขึ้นนะตอนนี้เราเราทบทวนไปก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าเพิ่งเรียนวันแรกนะ ข้อสาม A มากกว่า B และ C มากกว่า D แล้ว ให้พิสูจน์ว่า